มีคนบอกว่า แปดโมงล้อหมุน โชว์นาฬิกาดิ
แปดโมงเช้าวันไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
แปดโมงเช้าวันอังคาร
วันเสาร์นะคะ
แปดโมงครึ่งแล้ว
ไม่เพื่อนบอกแล้วว่านัดกันแปดโมงครึ่ง
เอาเหรอ
เมื่อคืนนะ
เอาแปดครึ่งไง มันบอกว่าแปด
แปดครึ่งออก
เอาเหรอ
แต่แปดครึ่งนี่ยังไม่ออก
แปดครึ่งกว่า เออไม่ตอนแรกคิดว่าแปดโมง
ยังไม่ลงมาเลย
ก็เลยลงมารอข้างล่าง เดี๋ยวเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอดูว่ามันจะมาเมื่อไหร่ เดี๋ยวมา เดี๋ยวรอดูว่ามันจะมากี่โมง นานแปดโมงครึ่งนะคะ แปดโมงครึ่ง เฮ้ยปะ โอ้ยน่ารักอะรองเท้าอะ เกงตัวนี้นี่คือซื้อเปล่าวะ ไม่ใช่ เออ คล้ายๆ วันนี้ธีมขาวดำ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  ขาวดำ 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 อันนี้ขาวดำยังไง ตัวมันนะขาว
แล้วผมกูดำจิตกูก็ดำ
เออ จิตใจดำเวอร์ ดำมืด อันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริง เราอะยังเทานะ เออ โอเค เราก็ออกมา ของเราก็จะเป็นสภาพนี้นะคะ ประมาณนี้เลย ประหนึ่งเยาวราช
เพื่อนบอกว่าร้านนี้อร่อย เป็นการคั้นน้ำอ้อยกับส้มปี๊ดไปในเวลาเดียวกัน แล้วก็เป็นน้ำผลไม้ออกมา ยังไงลองมาดูว่ามันจะอร่อยแค่ไหน เพื่อนบอกร้านอื่นไม่อร่อย ร้านนี้อร่อยสุด สั่งมาสองแก้วประมาณสามหมื่นดองนะคะ
ตกใจหมดเลย อ่ะ
นี่
มาจาอยู่ไหน
นี่แก้วนะ เป็นไงบ้าง สัมภาษณ์ เฮ้ย อร่อยใช่ไหม ยัง มึงอย่านิ่งนานดิ
กูไม่รู้ว่ามันจะต้องเป็นรสยังไง
อ่ะอ่ะอ่ะต่อไปชิม
มันก็เป็นน้ำอ้อยแบบ แต่หอมส้มจี๊ด
แต่ก็หวานหวานอ้อยอ่ะ อ๋อไม่ใช่
มันแปลก
เท่ากับว่า
สามหมื่นแก้วละสาม
เออ
เออ
ใจ
ถอน
อร่อย
ยังไม่แดกสัตว์
ยัง
ไม่เหมือนน้ำอ้อยอ่ะ เหมือนน้ำส้ม
อืม เออ
เหมือน
เออ
เหมือนน้ำส้มเช้ง
มันหวานหวาน
ว่าไม่ใช่
คนที่อะไรแดกน้ำส้มเช้ง
ไม่ ไม่แดกน้ำอ้อยจากข้ามสายพันธุ์ไปเป็นส้มเช้งแล้วมึงคิดดู
เขาผสมส้มไง
ผสมส้มเหรอ
ใช่ส้มจี๊ดไง
ส้มจี๊ดไงก็กูบอก
รู้ว่าส้มจี๊ดอะแต่ว่าส้มจี๊ดไม่ใช่มะนาวเหรอมึง
ส้มจี๊ดคือส้ม
ไม่
ชื่อก็บอกอยู่ว่าส้ม ส้มจี๊ดแปลว่าส้มเปรี้ยว เอากูออกไปที
ไม่ค่อยเข้า ไม่ค่อยเข้าใจวัตถุดิบแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจรสชาติด้วย กูขอผ่านอันนี้
อืม
เฉยๆอะรู้สึก
อร่อยออก
ไม่ว้าวว้าวอะโวคาโดเมื่อวานมากกว่า
เออ จริงอ่ะ agree
เนาะว้าว
บ๊ายบาย
อันนี้หลอด หลอดนี้นะคะ กินกันสามคน สามปากเรา
โอ้ย
ไม่ไม่ติด อันนี้อีเฟิร์นกินคนเดียว
มึงถือก่อน ถือหลอดกับฝา
มันควรจะเปลี่ยนหลอดหรือมึงควรจะเปลี่ยนลิป
ถือหลอดกับฝา
อีกสามนาทีบ๊ายบายจ้า
ไอ้ฝ้ายมึงกินอีกไหมเนี่ย ไอ้เกี้ยมึงมึงกูกับมึงกินกันสองคน
เมื่อวานคือแบบว่าปันหนึ่งเศรษฐีดูไบ วันนี้ปุ๊บสองแก้วกินกันสี่คนประหยัดเวอร์
หมด
<laughs> รีบปรับตัวอย่างไว
ทั้งหมดตั้งแต่วันแรก
เออเหลืออีกสามวัน วันนี้ มือละล้าน
เมื่อวาน plan แน่นทั้งวัน ตื่นปุ๊บหิวปั๊บ ร้านนี้เพื่อนเล็งไว้เพราะบรรยากาศดี ร้านจัดสวย โทนสีแดงสะดุดตาสุดๆ ใครสายรูปสายคอนเทนต์ต้องเตรียมถ่ายเลย แต่ตอนนี้ทีมงานของเราทั้งแก๊งนะคะ ก็สายกินค่ะกินก่อน
อืม
คือดูจากอาการไม่หิวเลย
เอามาดูด้วยกัน เพื่อนตื่นเต้นกับอาหารเหลือเกิน อันนี้เป็นเมนูที่สวยอยู่เหมือนกันนะ
กูหิว
ตื่นเช้ามาก็หิวเลย ว้าว ว้าว กูดูไม่ทัน จบ เป็นร้านที่สวยมากอีกร้านหนึ่งร้านนี้ไปฝ้ายพามา
น้ำมันจะแบบ หวานหวาน
เลือกใครเลือกมา เราช่วยเลือกมาเหรอ บอกว่าร้านอะไรนะ
ใช่
ร้านสีแดงๆที่เป็นรูๆอ่ะอ๋อร้านนี้อะไรวะ
เออร้านสีแดงรูอืม
เฮีย
สีแดงรูๆมาจากนี่นะ
ไหน
เออ
นี่ไง
เออใช่ใช่แต่ร้านสวย โอเค เรามาเลือกกัน
ร้านนี้ยกให้เป็นร้านที่สวยที่สุด สะอาดที่สุด เลิศหรูที่สุด ในบรรดาทริปที่กินมาเลย อาหารเขาก็จะออกทรงฟิวชั่น ไม่ได้เวียดนามจ๋าขนาดนั้น
Don't have
ไอ
ทุกคนเมนูอ่ะ มีเป็นแสนล้านอันเนี้ยแบบหลายหน้ามาก แล้วเราก็สั่งเมนู อย่างหนึ่งไปมันเหมือนแบบเป็นขนมครก เพื่อนสั่งในคนละหนึ่งอย่างก็เลยเลือกไปหนึ่งในนั้น ไม่มีจ้ะพนักงานบอก no
ยังไม่เปิดขายในเวลานี้
จัก
อันนี้คือแบบที่เรากินเมื่อวาน
บัตคัมซิวัล เลือกเมื่อวานเลือกมีแต่ว่าไม่อร่อย วันนี้เลือกแต่ไม่มีขายจ้ะ
อื
สั่งกันไปคนละเมนูเหมือนเดิม ข้าวผัดเขาจะมีความไม่เหมือนไทยตรงที่ว่าเขาเอาข้าวเจ้าไปทอดให้กรอบแล้วก็ผสมมากับในข้าวผัดด้วยค่ะ ทุกคนเห็นซองแดงๆข้างจานไหม มันคือทิชชู่เปียก ถ้าเราแกะใช้เขาจะคิดเงินเราค่ะ แต่ถ้าเราไม่ใช้เขาก็จะเก็บคืน มื้อนี้จบไปที่ ห้าแสนกว่าดองค่ะ เมื่อกินเสร็จแล้วก็แวะมาเข้าห้องน้ำ ดูทางเข้าสิหรูหราสุดๆ สวยมาก มีหลายโซนมากเลยนะคะในร้านนี้ ทุกคนดูประตูห้องน้ำ คือมันสวยหรูหรา ไอเราก็จะมาเข้าห้องน้ำอ่ะนะ แต่มีสามห้อง
ห้องน้ำมีสามห้อง ห้องน้ำมีสามห้องหนึ่งสองสาม แล้วเพื่อนสามคนอะ อยู่ในห้องน้ำหมดเลย
ตอนนี้ที่ขาดไม่ได้เลยก็ต้องมาแลกตังค์กันก่อน เพราะว่าเมื่อวานล้มละลายเละเทะเลย ร้านนี้เป็นร้านขายทองนะคะ ตามมาจาก TikTok ชื่อร้านหาทำ ใครไปก็เผื่อเวลาด้วยนะคะ เพราะว่าคนเยอะมาก ได้เงินกันเรียบร้อยก็ลุยต่อเลยค่ะ นี่เป็นคาเฟ่เพลาค่ะ โทนครีมน้ำตาลดูสะอาดตาแล้วก็ดูละมุนมากๆ ปะ พาเข้าไปชมในร้านกันดีกว่า ว้าว เป็นร้านที่ค่อนข้างน่ารักเลย ใบเฟิร์นกับใบฝ้ายจะเป็นสายชา ส่วนนุกกับกรอยก็จะเป็นสายกาแฟค่ะ ร้านคาเฟ่ที่เราเข้ามาหลายๆร้านเขาก็สามารถที่จะสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษกับเราได้อยู่นะ
เป็นชาที่เขาแบบไว้บริการที่ร้านนะคะนี่ มากับเพื่อน เพื่อนก็นั่งทำงาน นั่งตีป้อม ประมาณนี้ ที่นี่ก็จะดังเรื่องของชา ก็จะเป็นแบบนี้ ตามไปดูกัน บรรยากาศร้านดีอยู่นะ น่ารัก ไง ชาอะไรบ้าง อันนี้คือชาใช่ไหม
ใช่
ตอนแรกคิดว่า กาแฟ
บอกห้าร้อยบาท
ห้าร้อยเลยเหรอ ก็แพงอยู่นะ
จากที่ร้านขายทองเมื่อกี้
ลาบูบู ลาบูบู
มันจะได้ราคา
นี่นนทนนท์
แค่
อ๋อ ใช่เออ นนทนนท์มันเป็นเป็ดนี่ว่ะ ลาบูบู
นี่เขามี
ว้าว
ลาบราดอร์ ลาบูบูหรือจะสู้ลาบราดอร์ ลาแล้วนะ
คือแบบมันพูดทีไรช็อต feel แบบ ช็อต feel เวอร์
อ่ะเสร็จแล้ว
อ่ะชนไหนๆก็ไหนๆนะชนหน่อยนะ หนึ่งสองเอ้ย
ใช่จะเอา
เพื่อนเก็บแก้วแล้วหนึ่ง
เออไอเชี่ยมึงมันน่ารักมาก
อ่ะอ่ะอ่ะ
ประเด็นคือ
present สิอ่ะ present
นี่นะครับ แก้วของร้านเทลามั้งไม่รู้อ่านว่าอะไร อันเนี้ยตัว texture แก้วอะ
เออ
ถ้าสมมติของบ้านเราอะมันจะเป็นอารมณ์เหมือนแบบกระดาษจั่วปังที่แบบธรรมดาสักๆไม่ได้มีอะไรใช่ปะแต่อันเนี้ย
ลื่น
texture มันเหมือนแบบหนังยางรองเท้าไนกี้อาดิดาสที่ซื้อมาใหม่อะที่มันจะหนึบๆอะไอตรงพื้นยางอะ
ๆเหมือนแบบ เหมือนกึ่งกำมะหยี่อ่ะ
ขาวๆเออใช่
เออเหมือนกึ่งกำมะหยี่
ใช่ใช่ใช่มันก็เลยแบบดูหรูเว้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งอะคือเขาลงทุนเว้ยอันเนี้ยเขาปั๊ม
packaging ลงทุน packaging
เออใช่เป็นแบบวิธี
ปั๊มนูน
มันก็ไม่ได้นูนอ่ะ มันปั๊มแบบปั๊มจมเว้ยเออใช่
มา ปั๊มลึกอะ เออ
ปั๊มจมลงไป แล้วก็ด้านข้าง
อันนี้ก็ปั๊มจม
ด้านข้างมันก็จะเป็นแบบกิมมิคพวก process การวิธีการแบบว่าเออทำเครื่องดื่ม
น่ารักเนาะ แค่ขาวดำเรียบๆแต่ดู
แล้วมันก็ปั๊มลงไปอีกอ่ะไอ้เหี้ยแบบโคตรเจ๋ง
เออ
แล้วฝาก็แบบไม่ได้กระงอกกระแงกเหมือนแบบของที่ไทยนะ
คือลงทุนแหละ อ่ะดูดู texture ฝาอะยังมีรอย
เพราะคิดว่ามันน่าจะแบบ
เนี่ยยังมีอันนี้เลย
reuse ได้อะหลายรอบอะ
แกดู แกดูแกดูฝาอะยังปั๊มจมอ่ะ
น่าจะใช้ได้หลายครั้งอะ เออ
ใครสนใจบรรจุภัณฑ์การ์ดนามบัตร ผลิตและออกแบบสติกเกอร์สินค้าให้ไปติดตามได้ที่เพจ Facebook Printery and Design ฝากร้านเพื่อนด้วยนะคะ